คุณก็ฝันได้ครับ แต่ก็อยู่ในฝันไงครับ มันก็ไม่อยู่ในความเป็นจริงครับให้คุณก็ต้องถามตัวเองว่าวันนี้สิ่งที่คุณทำมันจะนำไปสู่สิ่งที่คุณอยากได้หรือเปล่า ถ้ามันไม่นำไปสู่ที่คุณอยากได้ แล้วคุณก็อยากได้อยู่นั่นแหละ ผิดที่ใครครับ ผิดที่คุณครับ คุณมีทางเลือกอยู่สองอย่างครับหนึ่งคือเปลี่ยนความฝันครับ สองเปลี่ยนการกระทำครับ เลือกเอาว่าจะเอาอะไร ผมไม่ได้บอกว่าให้ทุกคนวันนี้เฮ้ยถ้าเกิดมีเงินเราเนี่ยได้เงินเดือนอยู่เดือนละหมื่นห้าสองหมื่นลาออก ลาออกแล้วเอาอะไรกินต่อครับ ไม่ต้องลาออกครับ แต่ทำให้มันดีขึ้นครับ บอกแล้วเรื่องพวกนี้นะครับ มันเป็นเรื่องจริงจังครับ เวลาคุณทำอะไรเล่นๆมันก็ไม่เล่นๆนะครับ ให้คุณนึกภาพง่ายๆทุกอย่างนะครับ แรงบันดาลใจที่ไม่มีวันหมดมันจะเกิดขึ้นในทุกวันนะครับ เพราะคุณต้องใช้แรงทุกวันถูกไหมครับเพราะแรงบันดาลใจคุณก็ต้องเติมทุกวัน คุณเติมวันเดียว วันนี้วันเดียวเราเจอกันวันเดียว แล้วคุณหวังว่ามันจะอยู่คุณไปตลอดสิบปียี่สิบปีมันจะเป็นไปได้ยังไง ในเมื่อชีวิตของคนเนี่ยมันต้องอยู่เป็นสิบปียี่สิบปีห้าสิบปีถูกไหมครับ